เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันเสาร์ที่ เก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน คนเกิดวันอาทิตย์เงินดีสุดๆ คุณจะหาเงินได้จำนวนมาก และหากคาดหวังเรื่องโชคลาภก็จะมีโอกาสบ้างแต่เล็กน้อยเท่านั้น เรื่องของการงานจะมีปัญหาจุกจิกกวนใจเข้ามาทำให้คุณปวดหัว แล้วทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ จะมีประสบความสำเร็จอย่างดีกลายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในที่ทำงาน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักเวียนอยู่กับงาน จนทำให้ห่างเหินเรื่องความสัมพันธ์รักไปบ้างโดยไม่รู้ตัว ส่วนคนโสดยังไม่มีอะไรแน่นอน เรื่องความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ อีกฝ่ายจะเข้ามาแต่มีแนวโน้มว่าจะห่างหายไปในที่สุด สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน การเงินมีรายการจ่าย มีรายการจ่ายมาจ่อเต็มไปหมดแล้ว แต่ไม่มีอะไรที่ต้องกังวล เพราะคุณสามารถจัดการได้ เรื่องของการงานในช่วงนี้เรียกได้ว่าเป็นช่วงขาขึ้นของคุณเลยทีเดียวก็ว่าได้ เพราะกำลังจะมีโอกาสใหม่ๆ ที่จะเป็นผลดีต่อการทำงานของคุณในอนาคต เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักรู้ใจกันดี แม้ไม่ค่อยบอกรักกันทักเท่าไหร่ คนโสดมีโอกาสได้เจอคนดีๆ โปรไฟล์ดี แต่แต่ตอนนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น รอดูไปก่อนอีกสักพัก สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน การเงินกระแสเงินสดไหลเวียนสูงมาก หากค้าขายคุณจะมีเงินเป็นจำนวนมาก แถมยังมีเงินเข้ามาตลอดโดยไม่ขาดมือ เรื่องของการงานความปังกำลังจะมา คนเกิดวันอังคารกำลังจะรับผิดชอบงานใหม่ โปรเจกต์ใหญ่บิ๊กบึ้มเลยทีเดียว ซึ่งจะได้รับผลตอบแทนจากงานนี้คุ้มค่ามากมาย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักเป็นเรื่องปกติที่มีเรื่องขุ่นเคืองใจกันบ้าง แต่หากปรับความเข้าใจกันอย่างตรงไปตรงมาทุกอย่างก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอน ส่วนคนโสดยังสามารถรักษาความโสดได้เป็นอย่างดีสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงิน หาเงินได้มาก ทั้งยังมีโอกาสมีโชคลาภก้อนใหญ่อีกด้วย เรื่องของการงานม้ามืดชัดๆ คนเกิดวันพุธดูเงียบๆมาตลอด คราวนี้คุณกำลังจะได้งานใหญ่ งานช้าง ซึ่งเป็นงานที่นำมาสู่ความสำเร็จ และโชคลาภอีกด้วยเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักหากมีปัญหาเคืองใจกันก็ไม่ต้องกังวล เพราะไม่นานคุณจะปรับความเข้าใจกันได้ ส่วนคนโสดจะได้พบรักแบบกระทันหันกับคนที่คุณคิดว่าเขาดีที่สุดสำหรับคุณในตอนนี้ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงิน มองเห็นตัวเลขในบัญชีแล้วก็ชื่นอกชื่นใจ คาดหวังด้านเรื่องโชคลาภก็จะได้รับตามที่คุณปรารถนาของการงานดวงการงานตอนนี้แซงโค้งใครๆหลายๆคนแบบไม่ได้ติดฝุ่นเลยทีเดียวขยันรับงานไม่เกี่ยงงานแบบนี้ยิ่งทำให้คุณถึงเส้นชัยเร็วกว่าคนอื่นรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักความสัมพันธ์ของคุณและคนรักนั้นผูกพันแน่นแฟ้นเหนียวแน่นจนเกินยากที่จะมาทำลายส่วนคนโสดโลกเหวี่ยงคนดีๆโปรไฟล์ดีเข้ามาทำให้คุณหัวใจหวั่นไหวสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินการเงินยิ้มหน้าบานเพราะช่วงนี้เงินทองหลั่งไหลเข้ามามากมายจากน้ำพักน้ำแรงของคุณโดยเรื่องโชคลาภจะเข้ามาเช่นเดียวกันแต่ก็ช้าหน่อยเรื่องของการงานความสำเร็จดีมากซึ่งคุณจะทุ่มเทไปสุดๆกำลังเลยทีเดียวรับรองว่าความสำเร็จได้คูณสองแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักหากผ่านปัญหานี้ไปได้ทุกอย่างก็จะดีขึ้นตามลำดับส่วนคนโสดยังต้องครองโสดต่อไปอีกสักพักเพราะยังไม่มีใครเข้ามาในชีวิตคุณเลยสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินช่วงนี้คุณจะสามารถสร้างรายได้อย่างมหาศาลแต่ควรวางแผนการเงินให้ดีเพราะรายจ่ายก็เยอะเลยทีเดียวเรื่องของการงานในช่วงนี้จัดหนักจัดเต็มคุณจะต้องพยายามจัดการทุกอย่างด้วยตัวคุณเองทั้งนั้นเพียงแค่เหนื่อยนิดหน่อยเท่านั้นแต่ความสำเร็จมหาศาลเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ไม่ว่าจะร้ายหรือดีก็คอยให้กำลังใจกันและกันในทุกๆสถานการณ์ในชีวิตส่วนคนโสดเตรียมตัวกระโดดลงจากคานได้เลยเพราะจะมีคนเข้ามาใกล้ชิดหวังจะขโมยหัวใจของคุณไปในไม่ช้านี้ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ